สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แม่เพ็ญก็จะเล่าถึงสถานการณ์ เรื่องครอบครัวค่ะ คือเรื่องมันไม่จบไม่สิ้น แล้วก็มีคนนอร์เวย์ตอบแม่เพ็ญว่าทำไม ลูกจะต้องถนอมและดูแลน้ำใจ พ่อแม่แทนที่พ่อแม่จะถนอมและดูแลน้ำใจลูก อันไหนผิดอันไหนถูก อันนี้แม่เพ็ญก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ เมื่อเช้านี้อากาศดี พอสายๆมาอากาศไม่ดี ฝนตกค่ะเมื่อกี้นี่ ฝนตกแล้วถนนก็ยังเปียกอยู่เลย พอดีแม่เพ็ญออกมา ว่าจะเอาร่มมาด้วย เห็นมันหยุด แล้วก็เข้าไปเช็คในโทรศัพท์มาค่ะ เข้ามาเช็คในแอปว่า เออ ฝนมันจะตกอีกหรือเปล่า ทีนี้ฝนมันไม่มีแม่เพ็ญก็เลยขี้เกียจจะเอาร่มมาด้วย ไม่ต้องถือค่ะ ถ้ามาก็ต้องถือ <laughs> โอ้แม่เพ็ญเนี่ยรู้สึกว่า วิ่งหลาย หน้าที่มากเลย ไม่ค่อยจะว่างเลย <laughs> แต่ก็ยังดี ก็ยังพอได้ ทำ YouTube พอได้ส่งการบ้านบ้าง ไม่มากก็น้อย <laughs> คือแม่เพ็ญก็ไปตีกอล์ฟมาค่ะ ไปตีกอล์ฟมาตื่นแต่เช้าเลย ไปตีกอล์ฟเพราะว่าอากาศมันดี พอสายๆออกมาอากาศมันก็จะไม่ดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วอากาศเย็น นะโทรศัพท์โทรละ กำลังพูดอยู่กับเพื่อนๆ ก็พอดีได้รับโทรศัพท์ค่ะ ก็เลยต้องรับโทรศัพท์ แม่เพ็ญก็จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ คือแม่เพ็ญไปตีกอล์ฟกลับมา ไปตีกอล์ฟกลับมา แล้วก็ลูกสาวเขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ เมื่อวานเขามาหาแม่เขาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาหาแม่อีกนะ เขาว่าอย่างนั้น แม่ก็บอกว่าแม่ไปตีกอล์ฟนะ เสร็จประมาณเที่ยง ทีนี้แม่เพ็ญเสร็จประมาณเที่ยง เที่ยงสิบห้า ก็เลทไปนิดนึงเพราะว่า เล่นไปเรื่อยเล่นคนเดียวค่ะ เป็นการฝึก เสร็จแล้วแม่เพ็ญก็ส่งข้อความไปบอกว่า แม่เพ็ญกำลังจะไปนะ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวเขาบอกว่ามารับได้เลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ลูกสาวบอกมารับได้เลย ก็ขับรถจากสนามกอล์ฟ ไปรับลูกสาวก็ประมาณยี่สิบนาที พอ ไปรับ ลูกสาววิ่งออกมาค่ะเพื่อนๆ ลูกสาววิ่งออกมา พ่อวิ่งตาม เมื่อคราวที่แล้วแม่เพ็ญไปรับลูกสาวพ่อวิ่งตาม วันนี้วิ่งตามอีก คราวที่แล้วแม่เพ็ญถามเกิดเรื่องอะไร แล้วลูกสาวเขาไม่พูด
แม่เพ็ญได้ไปรับลูกสาวค่ะ ลูกสาวก็วิ่งออกมา แล้วเขาเปิดประตู เข้ามานั่งในรถ แล้วแม่เพ็ญก็ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เพราะว่าเห็นอดีตสามีทำหน้าตาขึงขังชี้หน้าชี้ตาชี้ทั้งลูกสาว ชี้ทั้งหน้าแม่อะไรเงี้ย แล้วแม่เพ็ญก็ไม่เข้าใจว่าเขาว่าอะไร ทีนี้ลูกสาวก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ว่าไม่มีอะไร เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วพักหนึ่งเขาถึงเริ่มบอกสถานการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เขาก็บอกสถานการณ์ แต่ก็มันมีปัญหาอย่างนี้มานานแล้ว แม่เพ็ญก็ไม่อยากที่จะให้เขาไปบ้านพ่อเขาบ่อย เพราะว่าตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไปเอาข้าวของค่ะ ยัง ยังเอาไม่ ไม่หมดนะคะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ แล้วกุญแจก็ยังไม่คืน แกยังไม่ได้อยู่ เพราะว่าแกมี มีกุญแจ แล้วอดีตสามีของแม่เพ็ญนะคะ เขาก็บอกว่าให้เอากุญแจคืน คือบอกว่าไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่นี่อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วคือ คือแม่เพ็ญก็ไม่อยากจะบอกนะคะ ว่าเขาทำอะไรรุนแรงไหมอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่สวย แต่ลูกสาวแม่เพ็ญก็บอกบอกนะคะ ว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วแม่เพ็ญก็เงียบ เพราะว่าแม่เพ็ญไม่อยากจะพูดไป เพราะไม่อยากจะให้ลูกสาวเข้าใจว่าแม่เข้าข้างเขา เพราะว่าแม่ไม่อยากจะเข้าข้างอดีตสามี แล้วก็ไม่อยากเข้าข้างลูกสาว กลัวว่าลูกสาวจะเหลิงกับพ่อกับแม่ค่ะ แม่ก็ไม่อยากให้ลูกได้ใจ คืออยากให้เขาทำความเคารพพ่อแม่ ลูกสาวก็ตอบว่าเมื่อเขาทำอย่างนี้ เขาก็อดทนไม่ได้ เขาต้องโต้ตอบบ้าง เขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาเป็นลูกฝรั่ง แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็อยากจะสอนลูกแบบไทยๆค่ะ ว่าถึงพ่อแม่จะยังไง ลูกก็ควรจะเงียบ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าอย่าไปต่อกรอนกับพ่อแม่ แต่มันไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นลูกคนไทย เขาอยู่ในธรรมเนียมไทย เขาอาจจะเข้าใจกว่านี้ แต่ทีนี้เขาลูกฝรั่ง แล้วเขาก็อยู่ที่นอร์เวย์ตั้งแต่เกิด แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะทำยังไง อยากให้เขาเข้าใจ ในบุญคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตเขามา คืออยากจะสอนลูกให้เป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณ แต่ทีนี้ลูกฝรั่งเขาไม่เข้าใจค่ะ เขาก็โต้ตอบและป้องกันตัวโดยธรรมชาติตามธรรมเนียมของชาวนอร์เวย์หรือว่าคนที่นี่นะคะ แม่เพ็ญก็เคยบอกเหมือนกันว่าต้องดูแลจิตใจพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ แต่ทีนี้คนนอร์เวย์ค่ะ มีคนนอร์เวย์คนหนึ่งเขาตอบให้แม่เพ็ญบอกว่าคนเป็นลูกทำไมจะต้องดูแลพ่อแม่ พ่อแม่จะต้องดูแลลูก เขาว่าอย่างนั้นค่ะ แม่เพ็ญก็เลยอึ้งนึกถึงคำนี้ แม่เพ็ญก็ไม่รู้จะสอนลูกยังไง แม่เพ็ญก็มาเล่าสถานการณ์ให้ฟังค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ก็ยังร้ายแรงอยู่ เวลาเจอกันจะปะทะกันเป็นธรรมดาของสถานการณ์ของพวกเรา เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดา มีโอกาสแม่เพ็ญก็จะเล่าสถานการณ์ว่ามีอะไรบ้างว่าทำไมมันไม่ลงเอยกันสักที เพราะว่าแม่เพ็ญผ่านมาแล้วแต่ไม่ได้พูด เรื่องมันยาวค่ะ ถ้าจะทำเรื่องหนังชีวิต มันก็คงจะเป็นหนังม้วนยาวมาก แม่เพ็ญก็คงจะแบ่งปันสถานการณ์ในวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ โชคดีปลอดภัยสุขกายสุขใจ มีความสุขสวัสดียิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ